สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่เกม Blox Fruits นะครับถ้าผมจำได้นะครับผมน่าจะเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแค่นั้นนะครับ อัปเกรดวันนี้ Blox Fruits อัปเกรดมานานแล้วนะคะแต่ผมเพิ่งเล่น Blox Fruits อัปเกรดอะไรบ้าง นะครับมีตรงหน้า ยู ไอ นะครับเล็กลงนะครับนี่นะครับ กดฮาคินะครับเนี่ยเล็กลง แล้วก็ แล้วก็ผมเลือกตันแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่เลือกตัน สองพันหกร้อย นะครับ พอเออตันแล้วผมก็ตอนนี้มีเงินประมาณสิบหกล้านนะครับแล้วก็เงินม่วง เก้าพันเก้าร้อย นะครับ น้อยมากเลยแต่เงินไม่น้อยแต่ว่าเงินม่วงน่าจะน้อยอ่ะนะครับ
น้อยมาก
วันนี้ผมจะมารีวิว skill ผลมังกรนะครับ นี่นะครับ ส่วนผล skill ผลมังกรอันแรกนะครับ จะเป็นการข่วนนะครับเหมือนเอ่อคิสเนะเลยนะครับแล้วก็เห็นเขา บอกว่าผลช็อปนะครับมีการข่วนเหมือนกันนะครับ ผลช็อป ไม่รู้และทุกผลราคาขึ้นด้วยนะครับแต่ผลช็อปไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้ว Fury Meter นะครับมันจะมีสองหลอดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวผมจะนี่นะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะรีวิว skill โอ้พระเจ้าโอ้ไม่อยากสู้ตอนนี้เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเราจะผมท่านผู้ชมครับผมเจอมังกรครับนั่นนะครับผมบินหนีก่อน ตอนร่างแรกไม่อยากสู้ครับกลัวแพ้โอ้ย ท่านผู้ชมครับนั่นแหละครับ ผมเจอมังกรด้วยกันครับผม เฮ้ยนั่นแหละแปลงร่างโคตรเท่เลยครับ โอ้โห ดูดิต้องเก็บ Fury Meter ใหม่เลยอะโห แล้วความชำนาญนะครับความชำนาญของผลนะครับจากเอ่อการแปลงร่างของคิสเนะจะเป็นสามร้อยนะครับตอนนี้การแปลงร่างเป็นสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วเดี๋ยวเอ่อตอน อ่าวันที่สามสิบเอ็ดตอนห้าทุ่มผมอาจจะเอ่อมีคลิป นะครับอีกคลิปหนึ่ง ที่จะเป็นคลิป Exclusive ผมแปลงร่างไปแล้วครับนี่คือแปลงร่างร่างแรกนะครับเอ่อ แปลงร่างร่างแรกของผล มังกรนะครับมันจะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ถึกห้าเท่านะครับ skill จะอลังการเอ้ยผมลืมรีวิว skill เลย อันนี้จะตีห้าทีนะครับนี่ skill แรกนะครับจะอลังการขึ้นนะครับ เราสามารถชาร์จได้นะครับ ถ้าชาร์จเสร็จนี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะอลังการขึ้นนะครับส่วน skill ที่สองมันจะเป็น skill เหมือนสต็อกเก็บไปเท่าเก่าเลย หยิบแล้วก็ตุ้มนะครับโยนเลยและ skill ที่สามมันจะเป็น skill กดค้างนะครับเหมือนเหมือนแบบว่ามังกรเก่าเลยแต่แค่แบบว่า เท่ขึ้นอะนะครับ แล้วต่อไปก็คือ อันนี้ก็จะเป็นการบินแล้วก็เออผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอ reload skill ก่อน แล้วก็วงของการโจมตีเนี่ย อุ๊ย เออผมเผลอกดแปลงร่างครับผม <laughs> ผมเผลอกดแปลงร่าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ spoil เออ skill นี้จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่นี่นี่เอาตัวนี้เลย นี่ครับ จับแล้วก็ทุ่มเหมือนกันนะครับ เหมือน skill ที่สอง เราจะแปลงร่างกันเลยนะครับ เราต้องเนี่ย เราต้องเก็บ Fury Meter ให้เต็มก่อน แล้วก็แปลงร่างนี่ อันนี้มันจะเป็นมังกรแบบมังกร แบบมังกรมันจะมีมังกร East กับ West นะครับ ซึ่งมังกรอีกตัวหนึ่งเขาจะมีฉายาสองอย่างนะครับ กิ้งกือยักษ์นะครับ กิ้งกือยักษ์กับเอออะไรนะไอเขี้ยวกุด <laughs> เขี้ยวกุดนะครับ แล้วก็เป็นมังกรจีนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อีกมังกรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill นะครับโหไอคนห้าวเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเปิด พี วี พี ก่อน ห้าวแล้วห้าวแล้วห้าวแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมครับผมจะมารีวิว skill ที่สามก่อนครับ เอ้ย เออ นั่นแหละครับ ซึ่งเราจะได้การพ่นไฟมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งคนที่เล่นในโทรศัพท์ครับ มันจะมี skill เพิ่มนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น skill นี่ครับพ่นไฟกดค้าง แต่ถ้าเล่นในแบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็กดค้างได้เลย ใช้เมาส์นะครับ และ skill แรกนะครับ ชาร์จ เดี๋ยวมันจะยิงเองนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องไม่ต้องเราต้องรอนะครับ หรือว่าเราจะเราจะยิงเลยก็ได้ นี่อลังการมาก เดี๋ยว skill ระเบิดโลกก็ใช้ทีหลังเลยนะครับ มันอลังการเกินไป นี่ครับ อ่าอ่านี่นี่นี่อ่ะให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้มา เห็นไหมครับ ผมบินอยู่แล้วคือ monster ข้างล่างไม่สามารถที่จะฆ่าผมได้ เพราะว่าผมตัวสูงเกินไปนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยมันจะเป็นข่วนแทนนะครับ นี่สามารถที่จะฆ่าผมได้
ไม่สามารถ
เพราะว่าผมตัวสูงเกินไปนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยมันจะเป็นข่วนแทนนะครับ นี่นะครับ ส่วน skill ที่ เออผมลืมบอกเป็นมังกรร่างนี้จะบินบินเนี่ยจะแบบเร็วกว่าเร็วกว่าการกด skill F นะละครับนะ คือถ้าบินบินอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขอบินก่อนครับ นี่ คือถ้าบินอย่างเงี้ยมันจะช้าครับ บินขึ้นนะครับ มันจะช้า บินลงบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนในร่างอาเกาะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ แปดสิบ แต่เท่าที่ผมแน่ใจนะครับ ก็คือเออร่างแปลงร่างร่างแรกแปลงร่างเนี่ย เราจะสามารถได้ ได้ ได้บินเร็วอ่าได้ถึกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ระเบิดโลกแล้วครับ นี่ มันจะเป็นมันจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีดาวหางตก ผมจะเรียกดาวหางเล่แล้ว <laughs> ตกใส่นะครับ แล้วก็มันจะมีสองอย่างก็คือ มีวงกลมแล้วก็ให้ monster ลอยขึ้นกับอย่างกับแบบนี้นะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ แต่ถ้าโดนเนี่ย คือมันจะแบบทุ่มทุ่มตีด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยบินบินบิน นี่เราจะโอ้ยไม่โดนอีกแล้วโอ้ย เฮ้ยมังกรโกรธ <laughs> มังกรโกรธ นี่ครับเราจะบินใส่อย่างนี้แล้วก็ทุ่ม ตุ้มอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม อาไป เอาขนก่อนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นมังกรจีนแล้ว ซึ่งมังกรจีนเนี่ย skill เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับแต่ยกเว้นการแปลงร่างน่าจะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าถ้าที่ผมลองดูนะถ้าข้อมูลผิดตรงไหนก็ช่วยก็คอมเมนต์ออกมาได้ด้วยนะครับนะว่าอะไรยังไงนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เอ่ออึบอึบ โอเคเราจะแปลงร่าง ครั้งที่สองละ นะครับโอ้ โอเคเราก็จะเก็บอย่างนี้ ไปจนกว่าเราจะแปลงร่างเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้นะครับเราจะได้เออเลเวลเพิ่มมาห้าสิบเลเวล และ ต่างจากอัปเดตก่อนที่เราจะได้เลเวลเพิ่มมาหนึ่งร้อยเลเวล เพราะว่าอาไม่รู้ทำไมนะครับจากจาก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้จาก สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็น สองพันหกร้อย นะครับ โอ้ยมอนไม่เกิดเลย ขอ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  โปรแย่งโปรแย่งเออมอนผม ผมจะไปแย่งมอนโปร เออโอเค ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้เออโชคดีแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคแปลงร่างเป็นมังกรนี่นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้เลยนี่นะครับ การ movement หรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมันรู้สึกแบบ smooth กว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ นะครับกิ้งกือยักษ์ <laughs> นะครับนี่เวลาหยุดอยู่กับที่มันจะมีวงแหวนด้วยนี่ นี่ครับเหมือนกิ้งกือยักษ์จริงไหมครับ และและไอ้ที่บอกเออเขี้ยวกุดเนี่ยครับเขี้ยวกุด ผมคือมังกรเขี้ยวกุดครับ และนี่คือมังกรจีนนะครับ skill เออ มันจะมีไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เหมือนอันนี้เหมือนเดิมแต่ว่าวงแหวนเนี่ยมีการขยับเคลื่อนที่ ครับ แล้วก็ อันนี้ก็นี่ครับ skill สองมันจะเป็นการม้วนแล้วก็ลงลงไปเลยส่วน skill นี้ก็ไม่เหมือนเดิมครับมันจะเป็นการ เอ่อมีแสงแสงแบบว่าแสงอย่างนั้นนะครับ เหมือนเขา nerf เลยผมรู้สึกอะครับทำไมรู้สึกว่า damage มันแบบแปลกๆจัง อันสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการทุ่มลงนะครับอย่างนี้ อ่า ผมผม in combat ครับ เออมีคนออกเกมแล้วทำให้เขาถูกลงโทษนะครับ <laughs> ผมไปฆ่าเขาตอนไหนเนี่ย เออ เดี๋ยวผมผมว่าผมใช้ skill แล้วก็มันมันเป็น skill ทำลายล้างโลกครับ <laughs> เนี่ย skill skill ที่เนี่ย skill เนี้ยมันเป็น skill ทำลายโลกจริงๆอ่ะ นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีกับปีใหม่ด้วยนะครับ อ่า ไม่ได้แปรงฟันเดี๋ยวก่อน โอเค